สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของคะแนน Benchmark ของตัว iPad Air รุ่นที่ 4 นะครับที่ตอนนี้มันมีออกมาแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนแรกเนี่ยผมว่าตัว iPad Air เนี่ยมันถูกจับตาตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวอยู่แล้วนะครับว่าเป็นอุปกรณ์แรกในปี 2020 เนี่ยที่ Apple ใช้ตัว CPU A14 ตรงนั้น ซึ่งทุกคนก็จับตาหมดว่าความแรงของตัว A14 ที่อยู่ใน iPad Air เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งส่วนแรกที่เรารู้ไปพร้อมๆกับที่เห็นผล Benchmark นะครับก็คือเรื่องของสเปคเครื่องของตัว iPad Air รุ่นนี้ก็คือ Apple ใส่ตัวชิป A14 ที่เป็นแบบ 6 core นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 3.0 GHz เนี่ยมาให้กับตัว iPad Air รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ RAM อันนี้ก็ไม่ได้พลิกโผอะไรนะครับ เพราะว่า Apple ใส่ RAM มาให้4 GB ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนต่างของตัว Air กับตัวรุ่นที่เป็นตัว iPad Pro เนี่ย ตัว iPad Pro Apple ใส่ RAM มาให้6 GB ในปัจจุบันนี้นะครับ ถามว่าภาพรวมตอนที่แบบเห็นตัวแค่สเปคก็แบบเป็นแบบ A14 6 core RAM 4 GB ตรงนี้ผมว่าการใช้งานเหลือเฟือมาก ผมยกตัวอย่างจากที่ผมใช้ตัวของ iPad Pro 2018 เนี่ยก็คือมี RAM 4 GB เหมือนกันเนี่ย ในการใช้งาน 95% ไม่เคยมีสะดุดไม่เคยมีแบบปัญหาในการใช้งานครับ ถ้าจะมีปัญหาในการใช้งานเนี่ยก็คืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ใช้งานตัว Luma Fusion ที่เป็นตัวแอปตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมเคยทำ test ให้ดูไปเนี่ยก็คือใช้ตัว Luma Fusion เนี่ยตัดต่อไฟล์วิดีโอ 4K ซึ่งตัวไฟล์เนี่ยมาจากกล้อง Sony ตรงนั้นก็เป็น 4K แล้วก็ตัว RAM ในเครื่องของ iPad Pro ผมเนี่ยมันเป็น4 GB ก็จะมีจังหวะที่พอทำไปเนี่ย ตัวแอปมันจะเหมือน Force Quit เด้งออกไปที่หน้า Home Screen เองตรงนั้น ซึ่งตรงเนี้ยก็ถ้าใครที่จะทำงานแบบนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกันตรงนี้นะครับ แต่ผมว่าในการใช้งานอื่นๆ 95%ตรงเนี้ยไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาคือส่วนของตัวคะแนน Benchmark จากแอป Geekbench เนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตัวของ iPad Air รุ่นที่ 3 เราจะเห็นได้ว่าคะแนนโดยรวมของตัว iPad Air รุ่นที่ 4 เนี่ยมีคะแนนที่ดีขึ้นกว่าตัวของ iPad Air รุ่นที่ 3 เนี่ยอยู่ราวๆ 70% ครับ ซึ่งตรงนี้เป็นการก้าวกระโดดที่มาไกลพอสมควร แต่โอเคว่าพอนับเรื่อง generation ของตัว CPU เนี่ยก็คือตัว A12 ที่อยู่ใน iPad Air 3 เนี่ยก็เรียกว่าห่างกัน 2 generation เนี่ยตรงนี้เนี่ยคะแนนที่ออกมาเนี่ยที่ต่างกันขนาดนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ปนว่าไม่ได้แปลกใจอะไรนัก เพราะว่าทุกๆปี Apple ค่อนข้างก้าวกระโดดอยู่แล้วนะครับ ตรงนั้นในส่วนของตัวการพัฒนา CPU แต่ทีเนี้ยพอมาเทียบกับตัวของ iPad Pro 2020 ที่ใช้ตัวชิป A12Z เนี่ยที่เป็นแบบ 8 core เนี่ยตรงนี้ 2 ใน 3 ส่วน ที่วัดได้เนี่ยคะแนนของตัว iPad Air เนี่ยมีคะแนนนำตัวของ iPad Pro 2020 ครับ ตรงนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ผมอยู่เหมือนกันที่โดยเฉพาะในส่วนของตัว คะแนนในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ยที่คะแนนของตัว iPad Air เนี่ยมีคะแนนนำตัวของ iPad Pro อยู่เล็กน้อยนะครับ โดยรวมสิ่งที่ดีขึ้นเป็นส่วนของ Single Core กับตัวของ Metal นะครับ ส่วนที่ iPad Pro ยังนำอยู่เนี่ยก็คือในส่วนของตัว Multi Core ที่มีคะแนนนำอยู่ราวๆประมาณสัก 10 ไม่เกิน 12%ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราได้จากตัวผลคะแนนของ iPad Air กับตัว iPad Pro เนี่ยเรียกว่าถ้าเทียบกันปอนต่อปอนหมัดต่อหมัด คอต่อคอของตัว CPU อันใหม่ A14 กับตัว A12Z แล้วเนี่ย ตัว A14 มีแบบกำลังการทำงานเนี่ยที่มากกว่าตัวของ A12Z อยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับตรงนี้ แต่เพียงแต่ว่าส่วนอื่นๆใน iPad Pro ที่ถ้าไม่นับในส่วนของตัวสเปคเครื่องที่เราพูดถึงกันไปเนี่ย ส่วนอื่นๆใน iPad Pro ที่ยังดีอยู่กว่าตัวของ iPad Air เนี่ยก็จะมีนะครับ ก็คือในส่วนของหน้าจอที่เป็นตัว 120 Hz นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวลำโพงที่เป็นตัวของ4ลำโพงแล้วก็ในเรื่องของกล้องที่มี 2 กล้องนะครับ เป็นตัวเลนส์ normal อันนึง แล้วก็เป็นตัวเลนส์ ultra wide อันนึง แล้วก็มีตัว LiDAR scanner ซึ่ง ในส่วนของกล้องก่อนเลยเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่อะไรเลยครับกับตัวกล้องในตัวของ iPad ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาปีหนึ่งใช้งานกล้องใน iPad เนี่ยอยู่สัก 3 ครั้ง 5 ครั้งถ้าไม่ใช่ช่วงแบบทำรีวิวเนี่ยผมว่าผมใช้น้อยมากครับตรงนั้นแล้วก็ส่วนถัดมาก็คือเรื่องของลำโพงตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นสำหรับหลายๆคนนะครับว่าอยากได้ลำโพงที่มันแบบกระหึ่มกระหึ่มในตัวของแท็บเล็ตอย่างตัว iPad เนี่ยก็ในส่วนของ 2 กับ 4 ลำโพงตรงนี้เนี่ยตัว 4 ลำโพงจากที่ผมใช้งานตัว iPad Pro 2018 อยู่เนี่ยแล้วก็ที่ทำ test ตัวของ iPad Pro 2020 เนี่ยมันก็มีความกระหึ่มมีความเสียงดังอะไรพวกเนี้ย มิติเสียงที่ดีกว่าตัว 2 ลำโพงนะครับตรงนั้น แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอที่ตัวของ iPad Pro เนี่ยเป็น 120 Hz กับตัวของ iPad Air เนี่ยที่เป็นหน้าจอแบบ 60 Hz ตรงนี้เนี่ยผมทำ test อยู่ทุกๆ ครั้งเวลามี iPad รุ่นใหม่ออกเนี่ยแล้วก็ทำให้เห็นว่าจอ 120 Hz เป็นแบบนี้นะตอนเขียนจอ 60 Hz ตอนเขียนจะเป็นอย่างนี้นะ แต่คือทุกๆ ครั้งที่ผมทำ test ทำรีวิวเนี่ยผมก็จะบอกเสมอว่าอันเนี้ยมันคือการ test มันคือการรีวิว มันทำให้เห็นแบบซ้ายกับขวา แต่ในการใช้งานจริงๆเนี่ย ถ้าไม่ได้นำมาเทียบกัน ผมว่าคนก็ไม่ได้แบบอาจจะมาสังเกตว่าเฮ้ยที่เราเขียนเอ้ยจะมันแบบมันไม่ลื่นๆ มันเส้นมันไม่ smooth อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันต้องทำ test มันถึงจะเห็น ตรงเนี้ยอยากให้ไปลองกันครับว่าเราอยากได้แบบไหน เพราะว่าส่วนต่างระหว่างตัวของiPad Pro กับตัวของ iPad Air เนี่ย มันเป็นเรื่องของราคาเริ่มต้นที่มันต่างกันอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าถ้าเราเพิ่มในส่วนของตัว storage ของตัว iPad Air เนี่ยที่เริ่มต้นที่ 64 เนี่ย แล้วเราเพิ่มขึ้นมา step หนึ่งเนี่ย ราคามันจะชิดกับตัวของ iPad Pro มันจะห่างกันอยู่ไม่กี่พันบาท ตรงเนี้ยก็ลองเลือกกันดูนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าตัวของ iPad Air รุ่นเนี้ยมันดูคุ้มค่าคุ้มราคา ส่วน iPad Pro เนี่ยกลายเป็นว่ามัน มันไม่สมกับความเป็น Pro เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวคะแนนของตัวรุ่น Pro เนี่ยมันจะมีส่วนต่างอยู่มากพอสมควร มันจะไม่ได้ชิดขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้แพ้ไป 2 ส่วน แล้วก็ชนะแค่ส่วนเดียวลักษณะเนี้ย ตรงนี้กลายเป็นว่าผมรู้สึกว่า Apple เนี่ยน่าจะต้องเร่งออกตัวของ iPad Pro ที่มีการปรับปรุงใหม่ ทั้งในเรื่องของตัว CPU ที่จะไปใช้ตัว A14X หรือ A14Z หรืออื่นๆเนี่ยอะไรก็ว่าไปตรงนั้น แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นที่รองรับเรื่องตัวซิมการ์ดก็ต้องมีตัว 5G เข้ามาด้วย แล้วก็ในเรื่องของตัวหน้าจอตรงนี้ก็เป็นลุ้นกันครับว่าถ้า Apple จะทำออกมาใหม่เนี่ยในเร็วๆนี้เนี่ย Apple จะทำหน้าจอตัว iPad Pro เนี่ยให้กลายเป็นจอแบบ Mini LED ด้วยหรือเปล่าตรงนี้อันนี้น่าสนใจมากครับ โดยรวมนะครับผลคะแนน Benchmark ของ iPad Air รุ่นนี้เนี่ยก็เรียกว่าทำให้คนที่กำลังสนใจจะซื้อเนี่ยอุ่นใจได้ครับว่าสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะรีบมารายงานให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ